การออกกำลังกาย กายภาพด้วยยางยืดแรงต้าน
ตรงนั้นเป็น
ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง
แจ้งว่ารถจะมารอรับลูกค้าหรือว่าเป็น
ควรเริ่มต้น
น้องก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วทางรปภก็ได้มาแนะนำว่าที่นี่จอดไม่ได้
และทำ ให้เป็นกิจวัตร ซ้ำๆให้ได้ มันจะส่งเสริม
เหมือนกับไม่พอใจแบบถอยหลังชนหรือว่าตั้งใจหรือว่าเคมีผมก็ไม่ทราบ
พัฒนาศักยภาพ เรื่องการทรงตัว
ที่ต่อย สองครั้งแล้วก็
การลงน้ำหนักเท้า
เขวี้ยงโทรศัพท์ของรปภ
การรักษาโพสิชั่น
ร่วง
จัดระเบียบร่างกายให้สวยงาม
ครับ แล้วก็บอกให้ที่ใจเย็นลงอย่างเงี้ย
พัฒนาตัวเองได้
เพื่อให้แบบเหตุการณ์ที่รวมกัน
เยอะมากสำหรับการใช้ยางยืดแรงต้าน
เพื่อ แยกเพราะว่าเราก็แกก็ทำตามหน้าที่
อยากให้ผู้ป่วยทุกคน
แกก็อารมณ์ร้อนเหมือนกับไม่อะไรผมก็ไม่เข้าใจแก
ลองเปิดใจฝึก
แต่เราพอก็ แกก็แค่สิ่งที่แจงว่าต่อยแล้ว
เพื่อพัฒนาตัวเอง ให้ได้กันนะครับ
ต่อยมาโดนผมทำไมอย่างเงี้ย
สู้ๆทุกคน
แล้วแกก็ว่า